ที่เรือนจำกลางนครราชสีมา พลโททิวาพร ชนะพะเนา ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิด ไหว้แม่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี และเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชินีนาถ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีจำนวนกว่า 500 คน ได้รับการเยี่ยมจากแม่และญาติแบบใกล้ชิดเป็นกรณีพิเศษ ในปีมหามงคล ตามนโยบายของพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ดำเนินงาน 5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์ในระยะก้าวย่างที่ 5 สร้างความยอมรับจากสังคมเมื่อพ้นโทษ โดยมีนายภักดี ตั้งธรรม ผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครราชสีมา และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ร่วมให้การต้อนรับ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความรักของครอบครัว และรอยน้ำตาของแม่และลูก ที่มีโอกาสได้อยู่กันอย่างใกล้ชิด ได้สนทนาและรับประทานอาหารร่วมกัน ซึ่งเป็นการแสดงความรักความห่วงใย และสนทนาพูดคุย โดยไม่มีสิ่งกีดกั้น ซึ่งมีผู้ต้องขังใช้พวงมาลัยดอกมะลิกราบขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาด พร้อมกล่าวขอสำนึกผิด และจะปรับปรุงตัวเป็นคนดีของสังคม ด้านนายภักดี ผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครราชสีมาเปิดเผยว่า ขณะนี้มีจำนวนผู้ต้องขังอยู่ในการควบคุม 3,679 คน แยกเป็นชาย 3,370 คน หญิง 249 คน โดยการจัดโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ต้องขังและญาติ ซึ่งไม่ได้ติดต่อกัน อาจเกิดความไม่สบายใจ ได้มีโอกาสเยี่ยมแบบใกล้ชิด เพื่อคลายความเครียด และความกังวล ส่งผลต่อประโยชน์การปกครอง พร้อมร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ในหลวงของเราทรงครองราชย์ครบ 70 ปี และราชินีมีพระชนมายุครบ 7 รอบ 84 พรรษา ซึ่งนโยบาย 5 ก้าวย่างแห่งการเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์จะนำไปสู่ภาพลักษณ์ที่ดีของกรมราชทัณฑ์ต่อสังคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมของรัฐบาล ที่มีความมุ่งมั่นคืนคนดีที่มีคุณค่าสู่สังคม วัชรินทร์ โมคคมกุลถ่ายภาพ อำนาจ นาคเทียม ทีมข่าวเดียนนิว รายงาน